เรื่องแรกก็คือ อันนี้ก็คือเหตุการณ์ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ว่าเออมันเกิดขึ้นจริงจริงอีกเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเพราะว่าเนี่ยคือเป็นห้างสรรพสินค้าที่หนึ่งแล้วกัน แต่ไม่อยากจะเอ่ยเอ่ยชื่อเขานะครับ เป็นสถานเอ่อเป็น เอ่อห้างสรรพสินค้านะครับเป็นห้างสรรพสินค้าที่หนึ่งแล้วก็ตอนเนี้ยเมื่อเมื่อสมัยก่อนเนี่ยห้างสรรพสินค้าเนี่ยเขาก็จะเอ่อ เปิดเปิดทำการเนี่ยก็คือประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้านะครับ แล้วก็ปิดประมาณ ห้าทุ่มใช่ไหมครับ
อือฮึ
แล้วตอนเนี้ย คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่คือว่าสมัยก่อนเนี่ย ห้างห้างเปิด สิบเอ็ดโมงปิด ห้าทุ่มแต่แล้วตอนนี้ก็คือ พอช่วงหลัง ห้าทุ่มไปเนี่ยมันข้างบนเนี่ยข้างบนของห้างแต่ละชั้นละชั้นเนี่ยคือชั้นบนสุดเนี่ยส่วนส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะเปิดเป็นเอ่อที่ที่เด็กเล่นนะฮะ
อือฮึ
เอ่อเป็นเด็กเล่นกับเป็นโรงหนังโรงภาพยนตร์ และตอนเนี้ยสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีเป็น Midnight คือ Midnight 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 คืออะไร Midnight นี่ก็คือ เอ่อภาพยนตร์ที่ฉายใหม่ใหม่ล่าสุดเลยแล้วเขาก็จะลง Midnight ก็คือประมาณเที่ยงคืน
ก็คือจะลงพร้อมกันทั่วโลกแต่ถ้าเป็นอยู่ที่ไทยก็จะเป็นตอนตอนดึก
ใช่ใช่ ใช่ก็คือตอนดึกก็คือประมาณเที่ยงคืนแต่เที่ยงคืนเนี่ยคือเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งแต่กว่ามันจะเริ่มได้เริ่มฉายเนี่ยก็คือเข้าเรื่องเลยนะฮะก็คือว่าตอนเนี้ยมันก็คือพอเข้าเข้าเที่ยงเที่ยงคืนตีหนึ่งปุ๊บเนี่ย
อืม
ตอนเนี้ยกว่ากว่ากว่ามันจะได้ได้เริ่มฉายปุ๊บมันจะเริ่มเริ่ม เอ่อเที่ยงคืนกว่ามันจะเลิกเนี่ยก็ประมาณสักตีสองสองครึ่งใช่ไหมฮะกว่าจะเลิกโรงหนังจะเลิกเนี่ยก็ประมาณนี้เข้าไปละ และเหตุการณ์ก็คือเหตุการณ์เนี้ยมันเป็นเหตุการณ์จริงคือว่าพอ Midnight ปุ๊บสมัยก่อนเขามีความนิยมมากทุกคนก็จะมาดูเป็นหนังใหม่กัน ก็คือเที่ยงคืนทุกคนก็ คือช่วงนั้นห้างก็จะปิดทุกคนก็จะต้อง เวลาเข้าอ่ะทุกคนมาเที่ยวห้างก่อนแล้วก็จะขึ้นไปทางนู้นขึ้นไปทางข้างในห้างขึ้นไปปุ๊บ ก็ไปไปดูหนังพอตอนนี้คือหนังอะเริ่มฉายไปละเริ่มฉายไป เหตุการณ์คือว่าหนังหนังเริ่มฉายไปปุ๊บตอนนี้เลิกประมาณตีตีสองประมาณตีสองถึงตีสองครึ่งใช่ไหมฮะ แล้วตอนนี้คือพอพอเลิกตีสองครึ่งปุ๊บ เออมีมีคนอยู่ประมาณตอนนั้นนะคนเยอะมากคนก็จะทยอยลงมาพอพอคนทยอยลงมาปุ๊บเนี่ยห้างจะปิดแล้วแต่เขาจะให้ให้ลงลิฟต์นะฮะให้ให้ลงลิฟต์ด้านด้านหน้าด้านข้างของตัวห้าง
อือฮึ
พอลงลิฟต์ปุ๊บเนี่ยลิฟต์มันจะมีแค่สองตัวด้านข้างนะฮะก็คนทุกคนก็จะทยอยลงมาหมดทยอยลงมาหมด ตอนนี้มันจะมีอยู่เอ่อเพื่อนกันอยู่ประมาณห้าคนนะครับมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายแหละประมาณห้าคนตอนนี้คือผู้หญิงอ่ะเขาเกิดปวดท้องเกิดปวดท้องขึ้นมาปุ๊บ ท้องเสียขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาก็เข้าห้องน้ำใช่ไหมฮะตอนนี้เขาเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลานานนะเพราะผู้หญิงอ่ะเขาก็พอเข้าห้องน้ำนานปุ๊บตอนนี้ห้างทุกคนทยอยลงมาหมดเลยทุกคนทยอยลงหมดเพราะว่า
อือฮึ
ดึกแล้วอ่ะตีสองกว่าเนี่ยทุกคนก็รีบกลับบ้านแล้ว
อือฮึ
ตอนนี้เอ่อพอห้าคนเนี้ยเขาก็อยู่ในห้องน้ำใช่ไหมฮะพอเสร็จปุ๊บเขาก็เอ๊ะพอตอนนี้ประมาณสักผ่านไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ เขาก็คิดว่าโอ้ยมากันทั้งห้าคนเขาก็ไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้วเพราะมันมันมืดละตอนนี้เขาก็ทยอยเขาก็เลยกลับ
อือฮึ
กลับกลับแต่นี้กลับไม่ได้เพราะว่าคือต้องลงทางลิฟต์ทางเดียวเลยเพราะว่าประตูไฟหนีไฟเอยประตูอะไรทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะปิดทั้งหมดเลย
อือฮึ
แต่นี่ทุกคนห้าคนนี้ก็คือมาลงที่ลิฟต์ พอลงที่ลิฟต์เสร็จปุ๊บเนี่ย ช่วงจังหวะที่เขาลงลิฟต์เนี่ยตอนเนี้ยรปภเนี่ยรปภนี่เขาไปปิดคือไปปิดคือว่ารปภคิดว่าไม่มีคนอยู่แล้วเขาก็ขึ้นไปสำรวจดูแล้วไม่มีคนอยู่แล้วเขาก็เลยไปปิดลิฟต์
อือฮึ
พอปิดลิฟต์ปุ๊บห้าคนนี้อยู่ติดอยู่ในลิฟต์ปุ๊บทุกคนแบบเฮ้ย
อือฮึ
ตะโกนยังไงก็ไม่มีใครได้ยินส่วนรปภเนี่ยก็คือเพราะห้างมันใหญ่ใช่ไหมเขาก็พอปิดลิฟต์ปุ๊บเขาก็จะเดินไปที่อื่นละ
อืม
ทุกคนห้าคนนี้คือคือติดอยู่ในลิฟต์เนี่ยคือตะโกนยังไงก็ไม่มีใครได้ยินเคาะยังไงก็ไม่มีใครได้ยินแล้วเสร็จแล้ว คือมันเป็นเหตุการณ์ที่ว่าน่าสลดอะนะฮะก็คือ หายใจไม่ออก
อืม
พอใจหายใจไม่ออกเสร็จปุ๊บห้าคนนี้เสียชีวิตห้าคนนี้เสียชีวิตเลยนะฮะก็คือเสียชีวิตปุ๊บ เอ่อแต่นี้เช้ามาเช้ามาเนี่ย เช้ามาเนี่ยก็คือกว่ากว่าเขาจะมาทำการกว่าจะมาอะไรมาเปิดลิฟต์เนี่ย แปดโมงกว่าเก้าโมงเข้าไปละ
อือฮึ
พอพอคือคือมันจะผัดเวรใหม่ไงผัดเวรใหม่ปุ๊บรปภจะมาเปลี่ยนเวรเนี่ยก็ประมาณแปดเก้าโมงเข้าไปละพอมาเปิดปุ๊บเห็นศพห้าศพเปิดมาปุ๊บตกใจเลยนี้เห็นศพห้าศพ แต่นี้ก็โดนโดนตำรวจสอบสวนพอตำรวจสอบสวนเสร็จปุ๊บคนคนที่โดนจับก็โดนจับไปรปภที่ว่าถือว่าความเป็นประมาทอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นประมาทของของรปภใช่ไหม
อืม อืมอืม
ทุกคนก็ ข่าวเนี้ยก็เป็นดังมากเมื่อสมัยก่อนเนี่ยจะดังมากเลยในในแต่แต่เขาก็จะปิดนะฮะเพราะว่ามันเป็นห้างห้างใหญ่อยู่เขาก็จะปิดข่าวแล้วเสร็จแล้วพอตอนเนี้ยรปภชุดนี้ออกไปหมดแต่นี่รปภชุดใหม่มารปภชุดใหม่เนี่ยก็คือเขาก็ยังไม่ทราบเรื่องหรอกเพราะว่าถ้าเกิดเขาทราบเรื่องเนี่ยเขาก็จะกลัวใช่ไหมเขาก็จะปิดข่าวพอปิดข่าวปุ๊บ
อืม อือฮึ
ก็มีเหตุการณ์แปลกๆอย่างอย่างประมาณที่ว่ารปภเนี่ยไป พอ โรงหนังปิดเที่ยงคืนเหมือนเดิม
อืม
midnight เหมือนเดิมรปภก็จะได้ยินเสียงกรีดร้องบ้าง
อืม
จะได้ยินเสียง ผู้หญิงบ้างผู้ชายบ้าง แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยรปภเขาก็เออ ขึ้นไปข้างบนเวลาไว้นะเสร็จปุ๊บเขาก็เห็นเห็นเออแล้วเขาก็เห็น ลิฟต์เปิดใช่ไหมฮะพอลิฟต์เปิดแอ๊ะไปปุ๊บเนี่ยเขาเห็นมีคนอยู่ในลิฟต์เขาก็เลยวิ่งเพื่อจะลงมาไง
อืม
เขาจะลงมาปุ๊บเขาเขาไปเห็นห้าคนสี่ห้าคนเนี่ยอยู่เขาก็ไม่ได้อะไรหรอกวิ่งเข้าไปในลิฟต์ปุ๊บ
อืม
แล้วก็เชิญครับเชิญครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมติดรถไปด้วยครับเอ้ยติดลิฟต์ลงมาด้วยครับอ่าพอติดรถลงมาด้วยครับพอเสร็จปุ๊บเขากดลงมาชั้นหนึ่งปุ๊บพอลงมาปุ๊บพอถึงชั้นหนึ่งปุ๊บ
อืม
เขาเดินออกมาเอาเชิญเลยครับหันกลับมาอีกทีคือไม่มีคน
อืม ไม่เห็นใคร
ไม่ มีใครไม่มีใครอยู่ในลิฟต์อันนั้นเหตุการณ์เหตุการณ์นั้นก็คือก็เป็นที่กล่าวขวัญนะ
อืม
แล้วพอเสร็จแล้วรปภก็อยู่กันไม่ได้ตอนนี้กฎกฎใหม่ของเอ่อกฎใหม่ของห้างเนี่ยก็คือ เขาก็จะจะไม่มีแต่ละช่วงหลังๆเนี่ยจะไม่มีไม่ไม่ไม่ให้ไม่ให้มีโรงหนัง midnight ละเขาจะไม่ให้มี
อืม
midnight แต่เราแล้วก็คือถ้าลงมา คือลงมาปุ๊บก็จะให้เปิดลิฟต์ค้างไว้จะไม่ให้ปิดลิฟต์นะฮะแต่รปภก็จะเดินแต่ชุดใหม่มาอีกก็จะเจออีกคือข้างในเนี่ยมันจะเป็นแบบลักษณะ
อืม
คล้ายๆเป็นตู้ลิฟต์เนี่ยคือจะเป็นอลูมิเนียมใช่ไหมมีกระจกอย่างเงี้ยก็จะเห็นเงาคนอยู่ข้างในบ้างเห็น
อืม
อะไรบ้างเนี่ยรปภนี่เจอบ่อยมากก็เลย ก็คือประมาณเนี้ยคือประมาณว่าประมาณเนี้ยนะฮะคือตอนเนี้ยนะปัจจุบันเนี้ยห้างเนี้ยนะปัจจุบันห้างเนี้ย
อืม
โดนปิดคือคือเขาปิดเขาเลิกกิจการไปละเลิกกิจการไปประมาณสิบปีแต่ณปัจจุบันเนี้ยก็เปิด
อืมกลับมาเปิด
ตอนนี้ ตอนนี้กลับมาเปิดใหม่แต่แต่ด้วยด้วยการเทคโอเวอร์ใหม่นะฮะ
อ๋อ
อันนี้คือเรื่องแรกนะครับ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง